เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสุชีรา สาฆ้อง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ผู้เสนอขอรับรางวัลทรงคุณค่า แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ประวัติการศึกษา ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกนาฏศิลป์ วิชาโทภาษาไทย จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ระดับปริญญาโท สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการรับราชการ ดิฉันบรรจุรับราชการวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2541 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านหัวช้าง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสปจ.ร้อยเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนบ้านเสมา อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสปป.นครราชสีมาเขต 6 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสปป.ขอนแก่นเขต 2 และได้เปลี่ยนสายงานตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ วันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2558 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 25 ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ดิฉันได้ใช้นวัตกรรมการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC เรื่องการบูรณาการความร่วมมือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน สหวิทยาเขตแวงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ที่มาและความสำคัญจากผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 3 มีโรงเรียนในเครือข่ายสหวิทยาเขตแวงใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก ซึ่งมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ จึงได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของครู เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก โดยโรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคม เป็นโรงเรียนนำร่องต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ผ่านการอบรมพัฒนา ศึกษาดูงาน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนาบทเรียนร่วมกัน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลังโคฟาสเต็ป โดยใช้เครือข่ายบูรณาการความร่วมมือตามรูปแบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้นำรูปแบบการพัฒนาระบบและกลไกการบริหารและการจัดการคุณภาพมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน มาขยายผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้โรงเรียนในเครือข่ายสหวิทยาเขตแวงใหญ่จำนวน 6 โรงเรียน ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อจากสหวิทยาเขตแวงใหญ่ เป็นสหวิทยาเขตแวงศิลาทอง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น 2. เพื่อพัฒนาบทเรียนร่วมกัน โดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 3. เพื่อศึกษาผลการใช้รูปแบบการบูรณาการความร่วมมือ เพื่อเรียนรู้ร่วมกัน พัฒนาระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน วิธีการดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้นแผน จัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายผลการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การพัฒนาบทเรียนร่วมกัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง Co-5 Step ให้โรงเรียนในสหวิทยาเขต โดยให้แต่ละโรงเรียนได้มีการวางแผนกำหนดทีม PLC และกำหนดปฏิทินตามวงรอบ PLC ขั้นดูดำเนินการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน มี 3 ขั้นตอนตามแนวคิด วงรอบ PLC Listen Study ขั้นที่ 1 ขั้นแผน วางแผนการสอน กำหนดเป้าหมายของการแก้ปัญหา วางแผนการออกแบบการแก้ปัญหา พร้อมทั้งพูดคุย เพื่อร่วมกันออกแบบการแก้ปัญหา ขั้นที่ 2 ขั้นดู ปฏิบัติการสอนและสังเกตการสอน สังเกตการเรียนรู้วิพากษ์แผน ปรับปรุงแผน นำแผนไปใช้ โดยมีการนิเทศอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ 3 ขั้น C Reflect สะท้อนคิด ผลการปฏิบัติงาน เป็นการสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเรียนการสอน สังเคราะห์บทสรุปที่ได้เรียนรู้ ขั้นเช็ค เป็นขั้นนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน PLC ของโรงเรียนและสหวิทยาเขต ขั้น A Act ขั้นสรุป และนำผลไปใช้ในการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน และเพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC พบว่า ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ในสหวิทยาเขตแวงศิลาทอง ได้รับการพัฒนารูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ได้ร่วมพัฒนาบทเรียนร่วมกัน LS Listen Study ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง Co-5 Step ครูเป็นผู้อำนวยการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมสืบเสาะหาความรู้จนเกิดเป็นนวัตกร ชุมชนผู้ปกครอง เกิดความเชื่อมั่นในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อ เครือข่ายสถานศึกษา มีความเข้มแข็งในการบูรณาการความร่วมมือ เพื่อพัฒนาระบบและกลไกการบริหารและการจัดการ คุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน มีความพึงพอใจในระดับดีมาก ส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันจะมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาชาติต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ